กูมีตังค์หนึ่งร้อยในนั้น
ใช่เหรอ
ไม่ใช่มียี่สิบ
ทั้งหมดกี่บาทเอาดีๆยี่สิบบาท
ยี่สิบ
อ่ามาเลย
แล้วกู แล้วกูก็หิวข้าวไอ้เหี้ย
เอายกขึ้นมา คู่ต่อไป
ว่าจะซื้อมาม่าแดกหาไม่มีตังค์
ชี้ไหวไหมคู่ต่อไป แต้มไหลมาสวยกว่าเอา
เอาตังค์มาให้กูซื้อมาม่าแดกเลย
การลูกตีด้วยครับลูกนี้ครับ เก้า เอาบอกแล้วการลูกตีตีลูกตัวเองอ่ะ เอาเก้า แต้มสาดลายตรงๆชี้ออกหน่อย
แป๊บนึงพี่
สาดลายตรงๆเพราะว่าเรา เก้าหมดแล้วแล้วเราคุมด้วย
ว่าเขาหน้าผี
ตัดไม่ถึงไม่เป็นไรขอให้ลายตรงแต้ม
ตี
เอาใหม่ไม่ต้องถึงเอาเอาแค่ลายตรงๆ
ลายตรงๆ
อืมเสียหนึ่งแต้มหนึ่งศูนย์ <coughs> ฝนจะตกอยู่เนาะ
ขอตังค์ยี่สิบหน่อยเจ้ามาซื้อมาม่า
ขอตังกู
ขนาดขอเหรอชิ ทำไมแม่ไม่ให้เหรอ แม่ไม่ให้แล้วเหรอ
ให้ครับแต่ตังค์หายในกระเป๋าไปตองครับ
ใครเอาเข้าไป คนในเปตองหรือเปล่า สงสัยใครอะชิ
อะไร รอบสองตอนที่คุติมา
สวย
ไว้หน้าตะกร้าตั้งนานแล้ว
เปิดทางไว้แต่เลยไง
ไว้ตอนไหน
ก็ตอนกูเอาเปตองออกมากูก็ไว้หน้าตะกร้ามึง
สวย
ไม่เห็น
กูกูไม่เห็น
ถ้ากูไว้ที่อื่นป่านนี้กูก็ใส่มาแล้ว
อืมแต่มันต้องตีอยู่แล้วลูกนี้ สวย โอ้โหแต้มเสียดาย
อืม
วางมาวางมาคุมวางมาคุม
อืม
มาแล้วครับสวยด้วยโอ้โหสิบเต็มสิบ
เจ๊เลย
เก้าโยนทิ้งโยนขว้างเลย แต้มนำอ้าวเป็นหนึ่งเท่าหนึ่งเท่า หนึ่งต่อหนึ่งครับ
แต่นำหนึ่งเท่า
ฮะ
เขาบอกว่าแต่น
แต่มันนำหนึ่งเท่า
แต้มนำหนึ่งเท่างงไหม
โอเค
อ้าวตอมแต้มได้หนึ่งนะครับเป็นเสมอครับหนึ่งต่อหนึ่ง เดี๋ยวแล้วค่อยคู่ก็ได้ฮะ
เพราะเพื่อนเจอเราเปล่าเจอเราเปล่า
ไม่อยากเล่นชุดติ้งเหมือนกัน
ได้มียี่สิบไหม มียี่สิบ
สวย
ใหญ่หิว
สวยเก้า แต้มอืมติดติดสิบคะแนน
เอ๊ะ
โอ้มีช็อตแล้วครับวันนี้
เอ๊ะ อาจารย์
นานๆมาเล่นทีได้แต้มเลยอะเก้าไม่ออกเก้าแต้มยังได้สองอยู่
ไอ้ขาวใจเย็นไอ้ขาว
แต้ม
เลี้ยวสาม
โดนรับสองติดรับสามใจเย็นเล็งแก่นก็ได้ สวยโอ้โห
เฮ้ย
โหดมากครับสาม้เต็มครับ
เฮ้ยเฮ ย
โอ้วันนี้มา
มาไม่ดีครับวันนี้
วันนี้มาดีครับแต้มเป็นสี่หนึ่งครับ หนึ่งบวก สามเป็นสี่ต่อหนึ่งครับ
หนึ่งบวกสามเป็นห้า
ได้
อันนี้แก่น
เปิดไฟหน่อย
โหเสียงลุงลีโคตรดังอ่ะ
แม่เสียงอยู่นี่เสียงอยู่นี่เสียงเสียงมาต้องไกลแล้วกูเห็นอยู่ยืนอยู่ที่เดิมอ่ะ
เออ
กูคิดว่าเขาจะวิ่งไปด้วยพูดไปด้วย
ไอ้นี่อยู่
ยืนยืนที่เดิมแล้วถกเสื้ออยู่
ศิษย์ครูโจ้ยังอยู่ไหมศิษย์ครูโจ้
รวมทีมกันแข่งแล้วครับตอนนี้
เวลาเอาจริงให้ได้อย่างนี้นะแต่มาแม่บอกเวลาเอาจริงให้ได้อย่างนี้แม่มาชมด้วย
แข่ง แข่ง
เขาเรียกว่าแข่ง
ใช่ครับแม่ถูกต้องครับ <coughs> เวลาไปเล่นจริง
เอาสิคุณโจมาอยู่พวกเราดีกว่า
เวลาเล่นจริง ศิษย์ครูโจ้ นานๆเดินมาซ้อมเดือนละครั้งครับ
ติกุโจ้เขา
แต้มตีแกนขยาย
เปลี่ยนด้วยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
แขนแข็งเลยเนี่ยไม่น่า
ต่อ
แต้มมาต่อห่างนิดนึง
ต่อ ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนอ่ะ
เป็นโรงเรียนประจำหรือเปล่าครับโรงเรียนทั่วไปครับ แต้มออกเว้ยโอ้โห
เอ้ยพี่แจมพี่แจม
เออที่
สอง
เก้าสองสามเต็มคืนเลยอ่ะสี่เท่าแล้ว
สักพักแม่งไม่ถึง
สี่เท่าครับ
ต้องยืมรถตี
วันที่หกสนามอยู่แถวไหน
อยู่
เอ่อจับ จี พี เอสมาที่
ได้แล้ว
อบตคลองตำรุเลยครับอยู่ใกล้ๆกันครับ
ยืมได้ไหม
จับ จี พี เอส มาที่อบตคลองตำรุ อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับอยู่ใกล้กันเลยครับ วันที่หกเจอกันนะครับใครที่ วางโปรแกรมไว้มาเยือนคลองตำรุมาได้เลยนะครับ
เจ๊ตรงนี้อย่างเหนียวอ่ะ
ไม่โก
ครับแม่ผมบอกว่าผมสอดได้หนึ่งจุดศูนย์
เออ เอ็ดดีดูขว้าง
เฮ้ยจะไปทักวางอยู่เนี่ยไอ้เจ้า
นึก
อ้าขาด้วยนะ
นึกนึกว่าเล่นพุ่งแหลม
เก้า ใกล้กว่าเดิมเก้า
บอกเดี๋ยวเขามาไม่ดีแล้วเนี่ย
ใกล้พระราชนไหมใกล้ๆครับ ใกล้ๆพระราชนครับ
วันนี้ปอไม่มากูรู้
เลยศรีปทุมสองสามคืนเหรอ
สอง เป็นแปดไอ้เจ็ด
โอ้โหสามคืนเป็นเจ็ดต่อสี่ครับ
เท่าไหร่นะถั่วปะ
เจ็ดต่อสี่คะแนนแต้ม
เจ๊ เล่นถั่วนี่เราก็เอาจริงเลยนะ
ตรงนี้แต้มมาดีมากครับ
เฮ้ยฮันแน่ทำไรอ่ะไม่เนียนนะ
สวยมาก
เดี๋ยวตอนตอนไอ้ปูแข่งไอ้ปูเหยียบวงทั้งเกมอ่ะ
ที่ระวัง
เออเหยียบลงไม่ฟาวเหรอ
เลยไหมชิ
เลยครับ
เขารู้เรื่อง
เลยเลยเลย เลย
เลยครับเลยเก้า
แม่กูตากด้วย โอ้โห
นี่รอแบ็คไปเลย
อืม
อุ้ยเต็มตีน
ตีสกรูเข้าเลย
ไอ้แสบ
ชิ
ขอโทษพี่
แต้ม
เปลี่ยน หลุดนิดนึง
เปลี่ยนไหมแต้มเลยมาดู
ตัดตัดแต้มตัดแต้ม
ไม่ตัดนะนี่น่าจะเปลี่ยนเลยไหมเนี่ย
มาดูเลยมาดู
นะแต้ม ลูกบน
จะเป็นจริงกูเลยนะ พูดเยอะ
ยังเนาะโอเค วางเข้ามา
แต้มแล้วตัดแต้ม
ใช้ลูกรุ่นอะไรมาราธอนครับ
แต้มดีคาดิพี่แต้ม
ใช่ครับ ซื้อเอ็มเบมผมไปซื้อเอ็มเบมแล้ว
ก๊อตเหรอ
แต่ไม่ซื้อหรอกผมจะเล่นให้มันนานๆนี้เนี่ย
อืมแต่ลายไม่ตรงครับ
ไม่ซื้อดีกว่า
เตียบสอง
ไม่ให้ลูกมันนานๆ
เก้าติดรับสามโดนรับสองเก้ายก อือได้หนึ่งเป็น ห้าต่อเจ็ดแต้มยังนำอยู่
แต่เราจะซื้อ
หนูแปดไม่ใช่เหรอ
เจ็ดเจ็ดแปดอะไรไง
เจ็ดดิ เพราะว่าสี่บวกสามเป็นเจ็ดแต้ม
โอ้ยลุงลีตะโกนดังจ้าด
สวัสดีนะครับน้องอิลิกครับวันนี้แข่งเดี่ยวนะครับ
แต่ความลุงลีโดนยิงประตู
วันนี้แข่งประเภทเดี่ยวครับระหว่างเก้ากับตอมแต้มวันนี้สั้นไปแต้ม สั้นไป
ออส ลุงลีสมมติสมมติลุงลีโดนโดนเขายิงประตูใส่ลุงลีเรียบร้อยลุงลีเงียบเงียบกิ๊บ
ได้เหรอ
หนีเลยหนีหนีไปเล่นเปตอง โอ้ยเอื้อมไม่ถึงเลย ข้างซ้ายโคตรสวยอ่ะ
เลย
ข้างซ้าย
ข้างซ้ายเราม้วนเข้าสวยกว่าเลย นี่ครับผมจะมาเล่นเปตองข้างซ้ายนะครับ
แล้วสองคัน
นี่ครับ ข้างซ้ายอ่ะเปิดอ่ะ
สวัสดีครับครูสันติ
ซ้ายมันไม่ค่อย
มันเป็นยังไงวะ
อ้าวใกล้กว่าเดิมเก้า
นี่นะครับผมตีข้างซ้าย
โอ้ยตีติดลูกนี้
เฮ้ย
แต่มันระเบิดสักหนึ่งลูกไหม
เอาลูกใกล้ก่อนดิ
ลูกใกล้ก่อนลูกใกล้แกนก่อน
ลูกใกล้เลย ปฏิติด
สวย
เอ้ย
ฉันนะ
วางเข้ามาได้
ผมแล้ว
ตัด
ชี้ชี้ไปกูนะเข้าก่อนแล้วตีโดนได้เปรียบ
อ้าวแล้วแต่ตัดสินใจจะตีอีกเหรอ
ตีไหมครับพี่
โอ้ยลายตรงอยู่แล้วเนาะหกต่อเจ็ด
ตัดแต้มตัดแต้มตัดแต้ม
ชี้เพื่อนเล่นมือซ้ายเลยตีติดเลย
ตอนนี้ผมอยู่ภูเก็ตอืม
ทำไมน่าจะทำอย่างนั้นอะ
ไม่มือซ้ายเป็นอย่างนี้วะ
ยกพร้อมขา
แล้วตัดมาที่มือขวา
เปลี่ยน
เปลี่ยนห่างๆ
ดูมือซ้ายนะตีแบ็คเลย
ใครนำแต้มนำเจ็ดต่อหกครับ
ไม่ถือ ถือถือถือแล้วถือแล้ว
พี่ครับซ้อมไปแข่งเหรอใช่ครับ แต้มอืม ลายตรงแต่น้ำหนักไม่ถึง
ชักสวยมาก
วางมา
แต่แต่
เปลี่ยนไหมหรือว่ายัง
เก้าตีช็อต ตีคัดอะช็อต ตีตรงได้แค่ลูกเดียว แต่ว่าวางก็ได้ เปลี่ยน เปลี่ยนแล้ว
อ้าวเหมือนเปลี่ยนแต่บอก
ห่างกันหนึ่งลูกอ่ะ
เปลี่ยนแล้ว ตีช็อตเป็นวาง
เอาเปลี่ยนแล้วนะครับ ผมก็แข่งไปตองเหมือนกันเป็นไงบ้างอ้อแอมเพ
อย่าเพิ่มตีไซโค้งเลย
สวัสดีคนดูทั้งห้าร้อยคนดูนะครับ
นี่อะไรโอ๊ตอะ
เออไอโอ๊ตอ่ะ
เก้าลูกนี้
ไอโอ๊ตไอโอ๊ตไม่แข็ง
ยก โอ้โหตีติดสองแต้ม
จะวิ่งไงวะไอโอ๊ตอ่ะ
เป็นขึ้นแซงแล้วครับเก้าขึ้นแซงต้อมแต้มแล้วเป็นแปดต่อเจ็ด
โอ๊ตไม่อย่างนี้เว้ย โอ๊ตไอโอ๊ตอะไม่จับทางอย่างนี้
ตีสวยมากครับเมื่อกี้ครับ สวัสดีคนดูทั้งหกร้อยกว่าคนดูนะครับ
แล้วสะบัดข้อขึ้นมาอ่ะ
ใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามช่องครูด้วยนะครับ
นี่นะเดี๋ยว
ฝากกดติดตามกดแชร์ออกไปเยอะๆนะครับ
ตั้งแต่ไม่วาง
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเก้า
โอ้ไอโอ๊ตอ่ะ
ยกมาเลยเยอะเลยเก้า พี่ภูไปไหนวันนี้พี่ภูน่าจะพักครับเพราะพรุ่งนี้มีแข่ง
ที่รู้ไปตั้นชนะ
<coughs> เก้า
วันน้ำเย็นรอบแรกก็ชนะ
เปลี่ยนครับ
วันน้ำเย็นรอบแรกเคยเคยท้ามันเล่นพ่อก็ให้เล่นแข่งกูอยู่ แข่งเดียวนะ
แต้มตีอืมมั่นใจตีแต่ลูกนี้ไม่โดน แล้วก็วางมา เปลี่ยนด้วยครับ น่าจะเปลี่ยนนะดูแล้ว เปลี่ยนไหมชิ หรือว่ายัง
เย้
อืมแซมบอกว่ายังไม่เปลี่ยน
ฝนมาดังมืดเลยอุ้ย สว่างจ้า
เราไม่กลัวฝนครับฝนกำลังจะมาครับ ตั้งแต่เสร็จ ผมแชมป์อบตเก้าดรอป มาผมเกือบเตะกันได้หนึ่ง เป็นเก้าต่อเจ็ด แต้มเดียวแต้มเดียวเก้าต่อเจ็ด คู่ต่อไปใครหรือว่าเล่นคู่ คอสกับฟ้าแก้มือไหม
แก้ไปเอง
แก้แล้วเหรอ
แก้ไปที่สนาม
อ๋อ
สนามใหม่
ผมเล่นกับเพื่อนแพ้ห่างๆแต้มวางเข้ามาได้แต้ม
เตะ
หืม
ผมกับก้าวไหม
แล้วแต่แล้วแต่ เปลี่ยน ไทยแลนด์ เก้าหลุดครับลูกนี้เอ้า
ที่มือกูคู่แรกเลยคู่ไร้น่ะต่อไปอ่ะ เดี๋ยวต่อจากคู่
เก้าไม่ยอมครับโอ้โหแต้มเหลือสองลูกวางเข้ามาแต้มเก้าเท่าเลย สวยงาม เก้าเท่าไหม เก้าเท่าไหมเก้าเท่าครับเอา สูสี
ฝนตกโคตรดีอ่ะใส่หมวกแก๊ป
แต้มดับเก้าลงสนามคู่ได้กันได้แล้วอ่า ถึงไหมแต้มถึงนะถึงถึง ก๊อต แต้มวางมาลูกนี้สวย
บอกเพื่อน รับสายแล้วก็วางสาย
สวยเก้าออกไหม เก้าต้องมาครับ อืมแต้มสวนเลยแต้มได้เปรียบอยู่สองต่อหนึ่ง ฟ้าแลบๆใช่ครับ อืมแต้ม วางคุมไหม
ฟ้าคอนโด
อุ้ย เบียนด้วยไหม ก้าวตีขึ้นไหมก้าวตีขึ้นเกมเลย ตีขึ้นโอ้โหสุดยอดครับเกมเรียบร้อยครับ คู่ต่อไปมาเลยครับ ตอมแต้มก็ถือว่าโอเคอยู่นะสูสีอยู่เก้าต่อสิบเอ็ดคะแนนก็
มาเพื่อนมา
สูสีอยู่ครับ
เก้าสิบเก้าเก้า เก้า
ต่อไปซูชิกับ
คู่คู่ต่อไป
ใคร
ผม
ซูชิกับคอสมา คู่ต่อไปครับคู่เอกเหมือนกันครับซูชิกับคอสครับ สูสีกันอยู่นะครับแต่คอสจะแม่นกว่า
วางไม่วางหรอก
ไม่วอร์มหรอกวอร์มมาเยอะแล้วเอาครับเริ่มเลยครับคอสขึ้นก่อนครับ คอสวางแก่นมาได้ระยะครับ วันเสาร์ ที่ห้าไปรายการสองหมื่นไหมไม่ได้ไปครับ คุ้มห่างคอส ชิยก สวยชิ คอสว่าไงครับสลับสีไหมคอส อืมหลังๆมา หลุดบ่อยครับลูกตีคอส
ฮะเล่นลูกหน่อย
แล้วลูกนี้วางมายังไม่เปลี่ยนชี้วางเข้ามาเต็มเลย
เล่นลูกไหมล่ะเก้าดีกว่า
สอง
เก้า เก้า
ไม่พูดเยอะ
สองแต้มสองศูนย์
เออกูเห็น
ระยะได้ชิ
ขอบคุณครับ
แกนออกเล่นใหม่ อืม
ได้กี่โมงแล้วแบบ
หายค้างหรือยังน้อเมื่อกี้รับสาย
ไปเลยมึงตีลูกกูอ่ะเจ็บมาก หนึ่งแล้วเพื่อน
หนึ่ง
หายค้างยังครับ น่าจะหายแล้วนะ ใกล้ไป
นี่กลางเอาซื้อมามา
พอ คะแนนเท่าไหร่แล้ว
สองหนึ่งอ่ะ
สองหนึ่ง เอาลุงลีมา
ลุงลีไปอ้วกมา
อะไร มองอะไรไม่มีหนมปะ ไม่ซื้ออะไรมาเลย
ตรงนี้อ้วกแล้วหิวเลย
เก็บซื้อเปลืองตังค์ซื้อทุกวันทุกวันก็เปลืองตังค์
หายแล้วโอเคครับกำลังเล่นเหมือนกันโอเค
หลายรอบแล้วกูไม่ให้
อ้าวเปลี่ยนไหม ลุงลีคู่ใครอ่ะ
ฮะ
คู่ใครเหรอ
คู่อาจารย์ไง
โอ้ผมไม่ได้เล่น
แต้มหนึ่งแต้มหนึ่งแล้ว
อยู่กองอำนวยการ
สามสอง
ได้คู่กับไอ้นี่อยู่ ได้แล้วมั้ง
สองสอง ซื้อของ ซื้อมาม่าให้กูด้วย
เลยอะไร ไอ้ยี่สิบอ่ะ เฮ้ยยี่สิบอ่ะ ยี่สิบโอ้มายี่สิบ อยากกินอะไรอ่ะ เฮ้ยแต่จะเลี้ยงกันเนี่ย
ไม่เอาครับผมกินมาแล้วลุงลี คอสไหลมาง่ายๆสวย
น้ำมันเกียบน้ำ
เปลี่ยนห่าง
ไปเองดีกว่า
ๆเอาชี้อืมลูกนี้ครับ
ของผมอะไรอ่ะ ให้ผมเป็นคนเดียวใช่ปะ
ชิ เลยชิเลยเยอะเลย คุม
นี่แบงค์อ่ะแบงค์ร้อยอ่ะลุง
คอส เอา
เลย ร้อยน้อย มาแบงค์เดียวจบ
เอา
อะไร
เปลี่ยนไหม
เพื่อนได้
ไม่จริงเว้ย
อะดู
ไม่จริงเป็นไปไม่ได้
เอาเอามาดูเพื่อน เพื่อนรักแก่นมา โอ้โห
เอาคอสเสียเป็นคะแนนเป็นเท่าไหร่
สามครับ
สามเท่า
เอาเอาเอารถเอาเอารถกุ้งอ่ะ เอาเอาตรงเดียว กุ้งน้ำเพิ่ม แล้วก็
ลุงลีขี่รถไปเองเหรอถ้าจะขนาดนั้น สองคนเลย
จำไม่ได้เลย อันนี้ฝากกินด้วยพี่แจม
แต่
อันนี้ฝากใส่ด้วย
เกมไม่
สวยชิ
แต่พี่เสียบแต่ว่า ตาน้ำเปล่า ตาไม่กินอะไรเลยเหรอ
ไม่มีมีน้ำอยู่น้ำเปล่าขวดนึงก็ได้ตรงนี้
เฮ้ยซื้อน้ำเปล่ามาขวดนึงเฮ้ยเอามือเอามือ
วันนี้สนามเปตองบ้านผมน้ำท่วมอ๋อสู้ๆครับ ชิ อืมลูกตัวเอง
สวย
ยัง
สองแล้ว
สาม
เลย
เลย
เลยสามสามสาม
หก หกเพื่อน
หก หกหกสามใช่ไหม
หกสามครับ
หกสาม คู่ต่อไปโรงเรียนใคร
ผมแก้มือกับเก่า
อ๋อ ใกล้ไป ผู้ติดตามใหม่ขอบคุณนะครับ
ฮะ เล่นคู่ใคร
ของหกเมตร
โรงเรียนเล่นคู่เปล่า อืมคู่ต่อไปกูเดี๋ยวไอ้ก้าวก่อน
โรงเรียนไม่เล่นเดี่ยวเหรอโรงเรียน
เออเล่นเดี่ยวได้เล่นอยู่นะกูเล่นเอาลูกมาละ เออเล่นพี่กูเรียนเข้าพี่เอง
เล่นคู่เหรอ คู่แต้ม
ไปเอกไปเอก
ยี่ดูได้คนคนไม่สอง
ไปซ้อมหนักเลยครับ
จริงไหม ไหลอย่างเดียว
เออเป็นแชมป์รุ่นสามไหมกูอ่ะ
ไป ไม่สาม เอาเยอะเอา
นี่จะเตะตั้งบอลคนแล้วนะ โอ้แบบเตะบอล
โค้ชเร็วนะ
แกกระทืบเด็กนะ เผื่อต่อยกับพ่อไปกูไอ้ตัน
เดี๋ยวเราเดี๋ยวไม่เยอะมาก
รุ่นพ่อเขารุ่นเดียวผมอะไร
เลยชิ
นี่นิดเดียวเองเพื่อน
เปลี่ยน
เข้ามาทีแรกก็เปลี่ยนแล้วตีอะไรก็ตกสองฟุต
เออ <laughs> ชี้เข้าก็เปลี่ยนแล้ว
เหมือนตีสกรูเข้าแก่นไง
โอ้ย
โอ้ยเคาะออสหมดเลย
ได้หนึ่งแล้วล่ะ
ได้หนึ่งแต้ม เจ็ดสาม
อ๋ออ๋อ
ได้อยู่เต้
ไอเลือด
กูได้เจ็ดอะทำไม
เจ็ดสาม
เดี๋ยวลูก ผมนั่งเล่นเกมเดี๋ยวปวดตาอีก ไม่ใช่ก็เราต้องซ้อมเดี๋ยวตาไม่ได้สดใส
ได้เหรอคอร์ด เฮ้ย
ว่าหกเมตรพอดี
ได้เหรอลุงชลี
แหม่สี่ห้า โอ้ก็ไออันนั้นอันนั้นแค่สามสิบเซนเก้าแรกอ่ะ
ปื้มไปไหนปื้มพักครับสอนกะน้ำหนักหน่อยได้ครับ
เปลี่ยนเออเข้าอย่างนี้เนี่ยหรอ นี่ไปซ้อมไปซ้อมสนามนั้นไปไงมั่งเล่นเขาใหญ่ไหม
ยากอยู่แต่ว่า เฮ้ยคอร์สพุ่งใส่สวยอ่ะ
เนี่ยตีตีเขาตีอย่างนี้ไม่ตีอย่างนั้น
ชิโอ้ยสวนเกือบโดนนะครับ
เฮีย เอ้
เกมนะตอนเนี้ย แต้มเดียว
เหลือแต้มเดียวคอร์ส
เอ๊ะ
ตีขึ้นแท่น
โอ้ย
เอ้สองเว้ย
ได้สอง
เงี้ยติดเลยดิรอบติดบัง
เป็นเก้าเอาอีกสองแต้มลุงชลีเตรียมลงเลย
ฮะผมผมใส่เก้าแต้มไปไหน
เอ้
มาม่ากูไม่เปิดไฟหน้ารถอ่ะ
เอาไม่ได้อันนี้
เก้าไม่เปิดไฟหน้า เขาไม่ได้เลย
ไอ้ที่จับเลยเพื่อน
ใกล้ไปใกล้ไป
แต่ว่าที่ต้องตีคานะพุ่งใส่ตรงเนี้ย
มาม่า
แต้มเท่าไหร่เก้า เก้าต่อเท่าไหร่
ได้อีกห้าบาท ค่าน้ำมัน
ไม่ใช่
เก้าต่อสามมั้งคอร์สนำ
มาม่ามันไม่ได้ต้มน้
อิเล็ก
ก็รอแป๊บเนี่ยไปเอามาม่า
ำแป๊บแล้วเขาไม่ได้ต้มน้ำเขาเขาบอกว่า
อันนี้สิบห้าบาท
ไม่ได้ต้มน้ำน้ำไม่ได้ต้มไม่ใช่เหรอ
สิบห้าบาทก็ค่าน้ำมัน
มามาม่าโอ้โหมาม่า
ขอบคุณครับ
ซื้อขนมมาแล้ว
ไม่เอามาม่ากูอ่ะ
บอกว่าอะไรไม่ได้ต้มน้ำ
บอกแล้วเขาต้มยังไง
ก็เขาไม่ได้ต้มน้ำวันนี้เขาจะปิดร้านแหละ
เผาเลยไหม
เหี้ย ท้องโคนี่หว่า
เขาจะกินมาม่าเหรอ
เรียบร้อยน้ำมันเรียบร้อย
อืมอืม
วาย มึงตีติดอย่างเดียวอะ
ฟ้าออกฟ้า ระวังระวัง
ตีติดอย่างเดียว
เอาไป ห้าบาท
แต่มันกูไม่ตีติดนะมึงเข้ามาแรงๆเข้าเสียบอะ
ค่ามัน หนูว่าเอาไปห้าบาท
เฮ้ย
ห้าบาท
แกนออกเล่นไหม
จะติดเหมือนเดิม
ผมให้สิบเอาผมให้ห้าบาท
ไม่ใช่หนูว่าคือที่มาติดแล้วหนูให้ห้าบาทค่าน้ำมัน
เกือบกินฮะ
ผมให้สิบบาท เอา
เอาไปกิน
โอ้โห
โอ้
ลุงลีลูกออกหน่อยลุงลี
เฮ้ยไม่เกี่ยว
เดี๋ยว
เกี่ยวล็อก
เดี๋ยวเห็นไหม
เกี่ยวล็อก
มันเปิดลูกแรกออกตลอดเลย
ลุงลีระวังหัวนะลุงลี
เนี่ยด้วยนะเข้าเข้าก็ออกตามมา ออก
ไม่ออก
ออกอะไรออกอะไร
ตีเลยตีแกนเลย
เอาอะไรมาออก
ลุงลีระวังหน้าลุงลี
เออไม่กลัวเราก็ตีเรียกดิ
เฮ้ยถ้ามันลำออกโค้งไม่รู้นะ
ลุงลีเข้าหน้า
สนาม
ลุงลีหลอกหลอก
อุ้ย ไม่ได้
เฮ้ยตีเลยเลยตีสองตีอย่างเดียว ตี
ดีชิ
ตี
เอ้ย ได้หนึ่ง
ตีไม่เต็มวะตีเต็มเต็มตัว
เป็นสี่ต่อ สี่ต่อเก้าขอนำอยู่
เอ้ย
ไม่เอา เขาบอกไม่เอา ไปไปได้ยังไม่เอา
ไม่เข้าบอก
ได้ สวยชิ
เออพกตังมาบ้างไหมผมไง ดูนะดูนะไอ้ตัวตัวสีชมพูอ่ะพกตังมาบ้างไหม
คอร์ส โอ้ย
พระเอกดูยืนเลย น้ำน้ำแห้งไหมลูก ได้
โอ้ยสกรูแบ็คถอย แบ็คยาวเลยครับ สกรูแบ็คยาวเลยอ่ะ
ตีตี
ไม่กูตีติดได้ไหมวะนะ เอาตีติดแล้วสองอ่ะมึงรับ
แบ็คแบ็คแบ็ค
เข้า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 แต้มแล้ว ตีเลยตีไม่ค่อยโดน
เข้าแต่งไม่ได้
<laughs> ลุงลุงรีใส่หัวเลย ชี้ไม่เอาไม่ทำให้ลูกเดินอ่ะชี้
ไหวนะ
ไม่ไหวอ่ะชี้
สิบแล้วเว้ย
ไหวนะเนี่ย
กูอยากแดกมาม่าตอนเนี้ยกูหิว
บอกแล้วแหละ บอกกูเลยกูทอนสิบห้าบาทเลย ตีให้แบงค์ร้อยอยู่แล้ว
สวยคอส
อยากเดินไปหากูแล้ว
กูไม่ให้มึงหรอก
นี่ดีกว่า
วางสวย เก้าชนะอ้าว ยังชิ
ไม่เติมอ่ะ มันกลัวเต็มถังแล้วมันเปิดดูดปะ
บ้านผมฝนตกหนักอ๋อตอนนี้ไม่ตกอิลิก เหมือนจะมีฝนพายุอยู่นะแต่ไม่ตก
ปัง
ชิโอ้โห
โอ้โหดูแท้ดูยืดยืด
ยอดอ่ะชิ
กล้องเลยอ่ะโอ้ยตีเลย
เอาไงชิมาคอนหมดแล้ว
อ้าวไม่ออกนะ
ออกแล้ว
ดู
ออกแล้ว
เกมออกก็ออก
ยัง
อ่ะตีไม่โดนเกม
มั่นใจชิ
แต่เขาทำมาเป็นทะเลาะกันไปงั้นแหละ
ไว้นี่ครับเต็มเหล็กแน่นดีครับ
เข้าเกมมันอ่ะ
อย่านะอย่าเกม
เข้ายากอยู่ขอ
เกม
ยังไม่เกม
ยัง
ไปเกมแล้ว
ยังยังยัง
ยังหลุด
ชี้ได้อยู่
อย่าเลี้ยงกู อย่าเลี้ยงกู
ลุงมาวัดลุงมาวัด
ชี้ได้อยู่ไหม
เอางี้
ชี้ได้อยู่ไหม
ถ้ากูได้ขอบ้านไฟไหม้
อะไร
จริงเหรอ อ๋ออ่าต่อไปมา
เออ เออคือเพื่อนไม่ยอมเราแล้ว
เอาเดี๋ยวแล้วคู่ต่อไปคู่
เป็นคู่มา
อีกคู่หนึ่ง
คู่บิ๊กใหญ่
เดี๋ยวเสร็จแล้วคู่ลุงชาลีกับแต้มแล้วก็ใคร
แล้วมึงตีลูกกูไปไหนเนี่ย
เจอผมอะไอชี้คู่กู
โอเคครับแป๊บหนึ่งนะครับอ่าแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่แป๊บหนึ่งนะครับประมาณหนึ่งนาทีครับเดี๋ยวเซต เดี๋ยวเซตไลฟ์ใหม่เพราะว่าเมื่อกี้มันค้างครับ เดี๋ยวเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยว ปิดแล้วเปิดไลฟ์ใหม่นะครับ TikTok นี่นะครับอ่า